สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีต่อไปราศีกันย์ค่ะ วันนี้ อาจจะครบทุกราศีนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปกันที่ เดือนพฤษภาคมเร็วไปไหมนะ ก็ ไปตามวันเวลาเคลื่อนคล้อยนะคะ วันเวลาผ่านไปนะ เจ้าทำอะไรอยู่นะคะ อ่าราศีกันย์ธาตุดินค่ะ เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวค่ะ ไตรมาสหนึ่งผ่านไปนะคะ เป็นบทเรียนอะไรบ้างนะคะ ต่อยอดสู่ปัจจุบันทำให้ดีที่สุด อนาคตก็ไม่ต้องกังวลค่ะ มาดูค่ะ มกราคมเพื่อนๆราศีกันย์ จะมาเล่าเรื่องราวนะคะ เดือนมกราคมค่ะ การเงินค่ะ รุ่งเรืองมาก ได้มาความหนักเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ แล้วก็ สบายแล้วค่ะ ชีวิต อิสระนะคะ ได้ทำงานอิสระ การเงินค่ะ และความสุขความรุ่งเรืองนะ จากที่ มีภาระมากมายนะ ก็หนักเหนื่อย การเงินกับการหาการเงินนะ เจ็บป่วย มาหนักเลย การได้รับ ผิดชอบ หน้าที่ของตนเอง การงานนะคะ และการเงิน ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงก็รวยแล้วนะคะ สิ่งที่ตอบแทนกลับมานะคะ การที่นะ ไปพบรักด้วยนะ รักจริงหวังแต่ง รักเดียวใจเดียวคนละถิ่นที่ ไปเจอแล้วก็ เจ็บหนักเลย ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ก็อย่าได้แคร์แล้ว นะ มีความสุขแล้ว เรามาเพื่อ ดับทุกข์นะ พบความสุขก็มีความสุขแล้วค่ะได้ทำงาน วิทยากรสมัยใหม่ร่าเริงสดใสเลยนะคะ ได้กินดื่มน้ำหนักขึ้นเล็กน้อย การเงินสบายแล้ว จากการต่อสู้ การเปลี่ยนแปลงการค้ามาก็ได้รับ ยกย่อง ให้เป็น ผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตบริหารการงานการเงินเองเลย ได้รับนารีอุปถัมภ์นะคะคุณหญิงคุณนายคุณชายมาอุปถัมภ์ กับสติปัญญาความรู้ความสามารถได้รับยกย่องเลยค่ะ การเงินก็ได้เป็นเศรษฐีแล้วนะ ก็ได้จับจ่ายใช้สอยนะอิสระนะคะมีความสุขมากลันลาเลยนะคะ เป็นดารานะศิลปินนะได้ทำงานศิลปะ นะก็ชีวิตเริ่มต้นใหม่แล้ว นะก็ นะได้เป็นเศรษฐีแล้วนะ เศรษฐีขี้เหนียวแล้วรู้การเก็บออมจับจ่ายนะก็จะไม่ประมาทอีกต่อไปแล้ว กับคนรักนะกับเพื่อนเพื่อนนี้ นะเพื่อนคนไกล เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะนะ จะไม่ให้ใครง่ายๆนะเงินนี้ นะ เพื่อนนะคะ การเงิน มาเกี่ยวข้องกันค่ะ นะ ความสุขความรุ่งเรืองก็จะไม่ประมาทอีกต่อไปนะ วางเฉยอุเบกขาแล้วนะ ได้ประสบการณ์ นะไปรักจริงเขาใช่ว่าเขาจะรักเราตอบแทน ความดี ใช่ว่า เราจะได้ ความดีตอบแทนกลับมานะคะ เป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ดีต่อไปค่ะ ฟลูอิดดีสายน้ำไม่มีวันหวนคืนนะคะสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำสายลำธารกว้างใหญ่ค่ะสายน้ำไม่มีวันหวนกลับนะคะ เดินต่อไปข้างหน้าค่ะ นะ ชีวิตรักอิสระนะได้เดินทางไกลๆค้าขายนี่ก็ได้พบกับ การเงินนะความสุขความรุ่งเรือง นะ อดีตนะยังฝังใจไม่รู้ลืมเลยนะไม่รู้ลืม นะก็เป็นชาวส่องอะนะ งานออนไลน์งานทางไกลนะคะก็ได้เริ่มมีการเงินเข้ามานะคะมีใช้จ่ายค่ะ เริ่มรู้คุณค่าของตัวเราแล้ว ใครไม่รู้คุณค่าของเราเรารู้เป็นพอ มีการเงินนะคะบริหารจัดการ จับจ่ายใช้สอยด้วยความประหยัดมัธยัสถ์ก็สำเร็จนะทั้งงาน เรื่องส่วนตัว และความรัก ชัยชนะที่ได้มานะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความรักของชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายก็คือความรัก ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันจะไปห่างได้ไงก็ไปส่องเขา นะอืม ตนเองค่ะ ผู้มีประสบการณ์นะ ค้นพบสัจธรรมความจริงของชีวิตแล้วนะคะ สิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้านั้นกิเลสตัณหาไม่ใช่ความสุขสงบที่แท้จริงความสุขสงบที่แท้จริงนั้นก็พอใจและพอเพียง มาบอกให้ ญาติมิตรได้รู้ นะตนเอง การงานอาชีพก็ได้เป็นครูบาอาจารย์นะคะ งานประจำงานนี้ก็ได้สืบทอด จากครูบาอาจารย์มานะ ได้มรดกสืบทอดมานะคะก็ทำมาค้าขาย งานนี้ก็ได้ทำโดดเดี่ยวลำพังนะงานออนไลน์งานเทคโนโลยี งานต่างประเทศค่ะสำเร็จมีการเงินมาก้อนโตเลย มีพลังในการหาการเงินนี่ก็โสดสันโดษอิสระนี่ก็สุขใจนะคะมีการเงินจับจ่ายใช้สอยค่ะ การเงินค่ะ ได้มาจากการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะคะ จาก คนอีกถิ่นที่หนึ่งตนเองก็ได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญในงานที่แตกฉานงานด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะนะคะ เป็นแพทย์เป็นหมอยา เป็นผู้ <coughs> ให้คำแนะนำนะการงานนี้ ได้ถ่ายทอดนะได้รับสืบทอดมา จาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ได้ พบกับความสุขสงบนะสมถะสันโดษ มีชื่อเสียงและ การเงิน สมฐานะนะคะมี เหลือใช้เหลือเก็บเลยค่ะนะอันนี้ก็ มีความหวังมีกำลังใจ กับการได้ทำงานนะงานอยู่เบื้องหลัง งานต่างประเทศดีนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะชัยชนะการสอบแข่งขันนี่ก็เป็นข้าราชการก็ได้ผลสำเร็จนะมีการเงินไม่ขาดมือค่ะ Forgiveness เรามาเรียนรู้จักกันนะคะก็อโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเรา นะ การอโหสิกรรมก็คือเราเองนะ ที่จะ คลาย จากบาดแผลนะ ไม่ว่าเราหรือเขาที่ทำร้ายกัน ยังไม่เท่าตัวเราที่กด เก็บความ เจ็บปวดบาดแผลเก่าๆนั้นเอาไว้นะ ปล่อยวาง let it go แล้วก็ให้อภัยค่ะ คิดบวกโลกสวยนะคะ ได้มา เก็บตัวนะคะค้นหาสัจธรรมความจริง ค้นพบตัวตนของตนเองแล้วค่ะ มีนาคมค่ะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขยายผลการงานออกไป ธุรกิจส่วนตัวธุรกิจเล็กๆก็มีความสุขนะคะ เป็นคนหล่อคนสวยนะคะมีเสน่ห์ค่ะ เป็นดวงของพ่อไม้แม่ไม้มีประสบการณ์ความรัก ไม่ว่ารักของหญิงหญิงชายชาย หญิงชายชายหญิงก็คือความรัก มีรักเข้ามาให้เลือกแต่หมุนไปหมุนมาก็คนเดิมนะ ไปหยิบยืมเงินกันแล้วก็ไม่คืนนะ เก็บออมไว้ดีกว่า นะนะก็เป็นคนอ่อนวัยกว่าปุตตะนะคะ เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยค่ะ เป็นเพื่อนกันอย่าให้ยืมเงินกันนะคะนะ เพื่อนเก่านั้นก็เติบโต นะมีฐานะมั่นคงแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว นะตนเองก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอพยาบาลนะคะอันนี้จิตใจดีอบอุ่นนะเป็นผู้ให้นะคะมีความสุข กับการได้ ช่วยเหลือคน อ่อนวัยกว่าคนรักนั่นแหละนะให้ได้เกิดความมั่นคง ของชีวิตฐานะการเงินและรายได้ เราเป็นผู้ให้นะคะ ปุตตะนะคะ เสาในเรือนเสาปุตตะตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านพ้นไปนะคะวนมาตั้งแต่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาวไปอีกค่ะ ก็ เป็น เพียง คนมารู้จักกันนะ เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันนะ ชีวิตเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ กับ ไตรมาสที่หนึ่งนะก็ยังคงวนเวียนและเวียนวน comfort zone ค่ะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ค่ะ เป็นความรัก ที่วนเวียนและก็เวียนวนนะ เป็นความรัก ที่อบอุ่นด้วยมิตรภาพนะเนี่ย The Sun เนี่ยคนอ่อนวัยกว่านะคะเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะ เป็นรักที่ถูกใจ ทำไงได้นะ นะมิตรค่ะ อบอุ่นด้วยมิตรภาพค่ะ บอกแล้วอย่าไปยืมเงินกัน